ตัวนี้จะเป็นมีดสไลด์แบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 6.5 เซนติเมตร 1 คมค่ะ ไซส์นี้สั่งทำได้ตั้งแต่ 1 ถึง 10 คม ตัวงานของเราจะทำจากงานไม้สักเนื้อแห้งน้ำหนักเบา สามารถถือฝานกล้วยลงกระทะได้เลย ล้างน้ำทำความสะอาดได้ ไม้ไม่บิดเบี้ยวเสียรูปไม่มีกลิ่นเหม็น ส่วนตัวใบก็จะทำจากสแตนเลสแท้ รับประกันความคมไม่เป็นสนิมปรับหนาบางและถอดลับคมใหม่ได้ เวลาเราวัดความกว้างของตัวใบก็จะวัดแบบนี้นะคะ ตัวนี้ 6.5 เซน ถ้ารวมกับขาสองข้างก็จะกว้างอยู่ที่ 9 เซน ความยาวของทั้งตัวไม้ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนของใบสแตนเลสกับความกว้างของใบสแตนเลสนะคะ อย่างตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 41 เซนติเมตรค่ะ ส่วนราคาก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนของใบมีดกับความกว้างของใบมีดค่ะ อย่างมีดสไลด์ไซส์นี้สามารถสไลด์ได้ทั้งผักผลไม้และสมุนไพร เช่น กล้วยสุก กล้วยดิบ เผือก มัน ฟักทอง ทุเรียน ขนุน หน่อไม้ แตงกวา หมูยอ ข้าวเกรียบ ขิง มะระ มะระขี้นกนะคะ แล้วก็เป็นพวกหอมหัวใหญ่ หอมแขกก็สามารถสไลด์ได้นะ ถ้าสนใจทักสอบถามได้เลยค่ะ มีของพร้อมจัดส่งให้ทุกวัน สินค้าเราทำเองขายเองเลยค่ะ